จังหวะนั้นจังหวะที่เหตุการณ์ตากใบเรารู้ว่ามีคนตายเนี่ย การจะรายงานมันจะต้องคิดถึงอะไรบ้าง
บอกเลยว่าคือพี่มาอยู่ตรงพื้นที่ตรงที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าตั้งแต่6 โมง
ครับ
พอเริ่มรู้ว่ามีคนมารวมตัวกันซึ่งเรารู้แล้วเพราะว่าการชุมนุมเนี่ยมันจะมีหลายหลายครั้งนะจริงๆก่อนที่จะมีเคสตากใบเนี่ยแล้วก็รู้เรื่องเคสของที่มีการปล้นปืนชลบไปคืนนั้น
ครับ
แล้วเราคิดว่าตอนเช้ามารวมตัวเนี่ยคนน่าจะเยอะก็มากันตั้งแต่เช้ามากัน2ทีมพี่ก้อยก็จะอยู่ข้างหน้าบริเวณนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
และอย่าลืมว่าเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยมันอยู่ในช่วงเดือนถือศีลอด
ครับ
เดือนถือศีลอดความหมายก็คือว่าชาวบ้านไม่ได้กินข้าวกินน้ำมาตั้งแต่เช้า
ครับ
มีการชุมนุมมีความกดดันอากาศที่ร้อนระอุ
ครับ
จนบ่ายสาม มีการสลายการชุมนุมแล้ว แล้วก็มีการขนขึ้นในลักษณะทับกัน
ครับ
ที่ขนย้ายไปในค่ายอิงคยุทธซึ่งห่างไปเกือบ150 โลขึ้นหรือ 2-3 ชั่วโมงติดอย่างเงี้ยในเวลากลางคืนเนี่ย
ครับ
พอนักข่าวพี่ที่ตามขบวนไปเนี่ยรายงานมาว่าตอนนั้นคุณหญิง คุณหมอเดินออกมาแล้วก็บอกว่ามีผู้เสียชีวิต70กว่าคน
ครับ
นะคะพี่ก็โทรมาบอกพี่กำลังจะยืนรายงานสดตอน1 ทุ่มก็เลยบอกว่ามีผู้เสียชีวิต70กว่าคนนะน้องทางกองบก.บอกว่าถ้ายังไม่ confirm ยังไม่ชัวร์เนี่ยอย่าเพิ่งพูดไป
ครับ
เพราะว่ามันตึงเครียดมาทั้งวันแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า จากที่พี่ได้อยู่ในเหตุการณ์พี่เห็นสภาพของการขนย้ายพี่เห็นสภาพของคนที่มันอิดโรย
ครับ
สภาพของคนที่ไม่ได้กินข้าวมาทั้งวันสภาพของระหว่างการปะทะความรุนแรงระหว่างการปะทะและการทับซ้อนกันของบนรถเนี่ย
อืม
พี่คิดว่ามีความเป็นไปได้ประมาณ 80-90% ก็เลยแล้วก็มั่นใจในตัวของผู้สื่อข่าวของเราด้วยซึ่งอยู่ตรงในค่ายเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ คุณหมอหญิงหมอเดินออกมาเนี่ยก็มาจากปากของแพทย์เองที่ชันสูตรพี่ก็เลยคิดว่าถึงแม้จะไม่แถลงเป็นทางการเนี่ยพี่ก็จะรายงานออกไปแต่พี่ก็พยายามรายงานออกไปว่ามีเรื่องเบื้องต้นเนี่ยมีทราบข่าวว่ามีผู้เสียชีวิตประมาณ70กว่าคนระหว่างการขนย้ายแต่ยังรอการแถลงข่าวยืนยันอย่างตัวเลขอย่างเป็นทางการอีกครั้งซึ่งผ่านไปไม่ถึง10นาทีก็ทางกองทัพเองก็มีการตั้งโต๊ะ
ครับ ครับ ครับ
นะคะคุณหญิงพรทิพย์ก็ตั้งโต๊ะ ยืนยันว่ามีตัวเลขผู้เสียชีวิตณขณะนั้นเนี่ย80กว่าคน
ว่ายอดผู้เสียชีวิตจากเหตุสลายการชุมนุมจำนวน 78 คนผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ได้ตรวจเลือดของกลุ่มผู้ชุมนุมกว่า 300 คนเกิดจากการขาดอากาศหายใจค่ะ
พอตอนที่เราอยู่ในเหตุการณ์บอกจริงว่า เรามีความตึงเครียด
ครับ
เราเครียดจริงๆอะพี่ว่าพี่ตั้งแต่พี่ทำข่าวมาก็คือเครียดเคสนี้เป็นเคสที่คิดถึงแล้วเครียด
ครับ
เพราะรู้สึกว่าเราถูกกดดันเพราะวันที่ตอนที่สลายการชุมนุมเหมือนที่บอกว่าพอรถมันขยับเข้ามาเนี่ย แล้วเขายิงขึ้นฟ้าเราคลานเข่าอยู่ตรงเนี้ยไอ้กระสุนที่มันลงออกมาจากรถฮัมวี่เนี่ยมันยังมาใส่หัวเราปุ๊กปักปุ๊กปักอยู่เลยเราคลานอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วจนเราสลายการชุมนุมแล้วก็เสร็จปั๊บพี่ยังจำเสียงพอเขาเอารถขึ้นรถอ่ะมันมีแบร์อยู่คนหนึ่งที่อยู่ในรถพี่เดินผ่านแบร์มีคนหนึ่งที่อยู่บนรถแล้วที่โดนทับแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาหิวน้ำพี่ก็เลยบอกว่าพี่ไม่รู้จะซื้อให้ตรงไหนเพราะตรงร้านมันปิดหมดเลยไม่มีเลยอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่รู้จะทำไงพี่ยังจำเสียงนั้นได้อยู่ดีเลย
อืม ไม่มี
มันเหมือนแผลที่มันไม่เคยตกสะเก็ดเลยอ่ะ
ทุกชีวิตทุ่มเทมันจะเป็นอะไรให้มันเป็นไปนะครับขอให้พวกเราทุกคนพร้อมใจกันสามัคคีกันนะครับกอดคอกัน เดินหน้าต่อไป
พอสลายการชุมนุมเสร็จเนี่ยมีการเคลียร์ในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยให้ไปอยู่ตรงบริเวณด้านเนี้ย
ครับ
ตรงสนามเด็กเล่นแล้วก็กลุ่มผู้หญิงมาไว้ในโรงรถเนี่ยแม่ทัพพิสารก็เดินลงมา
ครับ
และนั่นแหละก็เป็นครั้งแรกเลยที่พี่เห็นแม่ทัพพิสารตั้งแต่มาเป็นแม่ทัพภาคสี่ซึ่งทำงานด้วยกันเนี่ยนะ
อ่า
ท่านใส่เสื้อเกราะ
ครับ
ยังแอบคุยกับทีมงานเลยว่าแบบอุ้ย นี่แม่ทัพพิสารใส่เสื้อเกราะเลย
ครับ
พี่คิดว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ามันยังไม่มีความแน่นอนกับสถานการณ์เพราะเราไม่รู้ว่า ในส่วนของฝั่งกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยมีอาวุธหรือไม่หรือลูกหลงจากมือที่3อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เห็นท่านเดินลงมาแล้วก็เดินลงมาบัญชาการเดินมาจนถึงจุดตรงนี้
ครับ อืม ครับ วันนั้นที่พลโทพิสารเขาใส่เสื้อเกราะเนี่ยมันมีความหมายอะไรเป็นพิเศษไหม
ความหมายของพี่รู้สึกว่าจริงๆแม่ทัพพิสารเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยต้องบอกเลยว่าเรายังเรียกกันในนามนักข่าวนะว่าเป็นแม่ทัพสายเหี่ยว
อ่า
แม่ทัพสายเหี่ยวในความหมายคือใช้ความมุ่งมั่นดุดันในการจัดการกับปัญหาในแต่ละอันซึ่ง
ครับ อืม
ทุกๆ ครั้งเนี่ยท่านไปในที่เกิดเหตุเนี่ยในตั้งแต่ปี
ครับ
47 มาเนี่ยท่านไม่เคยใส่เสื้อเกราะเลย
อืม
เพื่อเห็นว่า ทหารเนี่ยดูแลประชาชนได้ควบคุมสถานการณ์ได้ซึ่งเป็นอย่างนั้นมาโดยตลอด
ครับ อืม ครับ
ภาพลักษณ์ของท่านจะเป็นอย่างนั้นโดยมาโดยตลอดแต่วันนั้นท่านใส่สีหน้าของท่านวันนั้นพอสลายการชุมนุมแล้วเนี่ย
อืม
ต้องบอกเลยว่าเป็นสีหน้าที่มีความเคร่งเครียดมากที่สุดครั้งหนึ่งเท่าที่พี่เคยเห็นแม่ทัพพิสารเป็น
ผู้ที่เข้ามาชุมนุมซึ่งเป็นวัยรุ่นทั้งหมดมีอาวุธนะครับ เราจึงได้ดำเนินการ สลายโดยใช้เครื่องฉีดน้ำ โดยรถดับเพลิง และใช้กำลังทุกฝ่ายผนึกกำลังเข้าปิดล้อม และก็นำ ผู้ก่อการทั้งหมด นะครับไปทำการสอบสวน
ผมบอกที่ว่าเป็นการจัดตั้งเป็นการกระบวนการขึ้นมา แล้วก็เราก็ผิดพลาดในการดำเนินการต่างๆ ผมคิดว่าประเทศไทยเราบอบช้ำมาเยอะแล้วนะครับเราสูญเสียมาเยอะแล้ว 20 ปีแล้วเราน่าจะมองไปข้างหน้ามากกว่า ไม่ควรกลับย้อนไปอดีตข้างหลัง
<laughs>
ห่างจากสภ.ตากใบไม่กี่ร้อยเมตรยังมีร่องรอยของเหตุระเบิดเมื่อคืนวันที่ 29 กันยายนครับเป็นช่วงเวลาหลังอัยการสั่งฟ้องผู้ต้องหาในคดีตากใบ และเริ่มออกหมายจับแล้ว 11 คน หลังจากนั้นเพียง 2 วันมีการออกหมายจับพลโทพิสารวัฒนพงษ์คีรีอดีตแม่ทัพภาค 4 และพวกอีก 3 คน เหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยสร้างผลกระทบกับสถานการณ์ในพื้นที่มากน้อยขนาดไหนครับ
บอกเลยว่าคือเหมือนที่พี่ก้อยว่า2แผลใหญ่ๆของรัฐบาลนะปัจจุบันนั้นและก็สร้างบาดแผลมาจนถึงวันนี้20เนี่ย1คือเหตุการณ์กือเซะ
ครับ
2คือเหตุการณ์ตากใบ เหตุการณ์ตากใบมันมีผลเพราะว่ามันมีคนเข้าไปเกี่ยวข้องเป็นพันคน
ครับ
แต่กือเซะเนี่ยมันชัดว่ามันเป็นกลุ่มผู้คิดต่าง
ครับ
ที่ไปเสียชีวิตอยู่ในมัสยิดและก็จุดต่างๆที่หยิบอาวุธขึ้นมาต่อสู้
ครับ
แต่อันเนี้ยมันมีประชาชนคนทั่วไปด้วย มีชาวบ้านด้วยมีผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยและเสียชีวิตเอาจริงๆว่ามาจาก ความประมาทของรัฐก็ได้
ครับ
มันก็เลยส่งผลคืออะไรหนึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยเหตุการณ์ตากใบถูกนำมาเป็นเงื่อนไข ของ ความถูกต้องในการที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้
ครับ
กับรัฐโดยใช้อาวุธ มีหลายกรณีนะคะที่ถ้าเราเห็นกลุ่มแนวร่วมที่ถูกวิสามัญฆาตกรรมช่วงหลัง
ครับ
บางคนเคยอยู่ในเคสตากใบมาก่อน
อืม
บางคนพี่น้องเขา
ครับ
เคยอยู่ในเหตุการณ์ตากใบมาก่อนวันนั้นวันนี้เขาลุกขึ้นมาต่อสู้โดยการใช้อาวุธเพราะเขาไม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมแล้วอันนี้เราต้องยอมรับความจริงเราปฏิเสธมันไม่ได้สองมันเป็นเงื่อนไขที่ว่า เอามาใช้ในการปลุกระด
ครับ
มคนที่คิดต่างอยู่แล้ว
ครับ
คนที่ไม่พร้อมที่จะยอมรับการต่อสู้ตามกระบวนการอยู่แล้ว มันสร้างแนวร่วมมุมกลับพี่มองอย่างนี้ว่ามันสร้างแนวร่วมมุมกลับโดยที่บางคนก็รู้สึกว่า มันไม่ยุติธรรมอ่ะคืออย่าลืมว่า คนมุสลิมเนี่ยเขามีความเป็นพี่น้องกันสูงมาก
ครับ
ความเป็นเนื้อเดียวกันอ่ะสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าความอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกกับสองถ้าในมุมของญาติเนี่ยพี่ว่า ในญาติที่มันไม่เกี่ยวข้องกับคดีอ่ะหมายถึงว่าเขาไม่ได้ เกลียดรัฐมาตั้งแต่เก่าก่อนแต่เขามากลายเป็นผู้สูญเสียในเคสเนี้ย ตอนกลุ่มเนี้ยจะมีความรู้สึกว่ามันไม่มีความยุติธรรมอยู่จริง
ครับ
สำหรับครอบครัวเขา และอีกผลกระทบหนึ่งที่พี่มองว่าคดีตากใบเนี่ย มันกลายเป็นเครื่องมือของการต่อสู้ทางการเมืองของความขัดแย้งทางการเมืองด้วยในสมัยนั้นซึ่งเป็นรัฐบาลคุณทักษิณใช่ไหมคะก็คือตั้งแต่ปล้นปืนมาวลีโจรกระจอกก็ยังอยู่ในใจของคนที่นี่อยู่เลยนะวันนี้
ครับ ครับ คำนี้ยังไม่หายไปใน20 ปี
ไม่หายไปใน 20 ปียังเขารู้สึกว่าพอพูดถึงคุณทักษิณเนี่ยบางคนยังรู้สึกว่าคำว่าโจรกระจอกมันยังย้อนกลับมาในความรู้สึกของเขามันถูกใช้เป็นบริบททางการเมืองมาโดยตลอด
อ่า
ถึงแม้แต่วันนี้ ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งทุกพรรคการเมืองในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้จะหยิบยกเคสตากใบมาหาเสียงมาโดยตลอด
อืม
ซึ่งมันไม่จบ
ครับ
แต่ว่าจริงๆในความรู้สึกของญาติอ่ะเขาอยากได้ความยุติธรรมมากกว่าจะถูกใช้เป็นเครื่องมืออะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าใครจะช่วยเหลือเขาก็ตามแต่เขาก็อยากเห็นความยุติธรรม